สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บักสภาพมือสองค่ะเอ๋วค่ะ
กล้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดแฟชั่นรวมนะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะลูกค้าจ๋าเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะ ราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 3,500 บาทนะคะน้ำหนัก 25 กิโลจำนวนชิ้นขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า100ถึง120
ค่ะ
ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋า30 บาทนะคะ
ประมาณการนะคะ
ใช่ค่ะเป็นหมวดรวมๆ
ใช่แล้ว
เป็นแบบว่าเป็นแฟชั่นรวมผู้หญิง
ใช่แล้วค่ะพี่แอล
มีทุกอย่างอยู่ในนี้
ค่ะ
เสื้อกางเกง กระโปรงแสกเป็นเดรสค่ะลูกค้าจ๋าเอาง่ายๆ
อ่า
มีอยู่ในนี้หมดเลยนะคะ
ใช่ แล้วตัวนี้เป็นเดรสอุ้ยทำงานได้ไหมคะพี่แอลออฟฟิศได้ไหม
ได้เลย
ออฟฟิศก็ได้ออกงานก็ได้นะคะอุ้ยสวยๆเลย
ได้ค่ะ ใช่ค่ะรวมทุกอย่างราคาเราก็คุ้มนะ
สุดคุ้ม
เอาไปลองเอาไป test ก่อนค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าถุงนี้ในราคา
อุ้ย
3,500 บาทเท่านั้น
ป๊า
ราคาคือย่อมเยาอุ้ยได้แล้วค่ะ
ด น่ารักราคาน่ารักมากเลยอ่ะ
วิพี่ได้กางเกงแล้ว
หนูได้แบรนด์ค่ะ H&M
เอาไป match กับเสื้อ match กับเสื้อสีฟ้าตัวนี้ได้เลย
ได้เหมือนกัน
เอาไป match เอาไปขายคู่กัน
ค่ะ
เอาไปใส่คู่กันได้เลยนะลูกค้าจ๋าถือว่าเป็นอีกหมวดที่อยากนำเสนอเลยอะคุ้มๆยั่วๆนะคะลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆกันไปเลยในราคา
ค่ะ
3,500 บาทนะลูกค้าจ๋าตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า30
อ่าคุ้มมาก
บาทนะคะ
30 บาทยั่วๆเลยลูกค้าค่ะจำสูตรสวยๆแบบนี้นะคะต้นทุนเพียงแค่30 บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะนำไปทำราคาได้หลากหลายเลยลูกค้าจ๋าตัวนี้199ได้ไหมคะพี่เอ๋
ได้ค่ะ
199 250 299ได้หมดเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ คุ้มๆไปเลยเอาง่ายๆได้หมดเลยนะคะลูกค้าจ๋ายั่วๆกันไปเลย
ค่ะ
อ่ะเป็นสไตล์กางเกงแบบนี้ก็มีมานะคะไหนที่เป็นแบนๆก็สามารถคัดแยกทำราคาได้เหมือนกันอ่ะป้ายห้อยต่องแต่งสไตล์แบบนี้ก็มีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะแนะนำเลยนะคะราคาเพียงแค่ 3,500 บาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะเป็นเนื้อยีนเป็นกางเกงยีนสไตล์แบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนประมาณการ 30 บาท
ใช่แล้ว
นะคะ อันไหนที่สวยๆคัดแยกทำราคาได้นะคะลูกค้าจ๋าหรือว่าจะเป็นโทนเรื่องทรงเรื่องไซส์ขออนุญาตไซส์บ้านเราเพราะว่าหมวดนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าจ๋าไซส์ก็จะไซส์บ้านเรานิดนึงไซส์ประมาณไซส์
ใช่แล้วค่ะ
M เป็นหลักนะคะอ่ะออกงานค่ะ
อุ้ยได้เลย
ออกงานคล้ายๆกับทรงปาร์ตี้เดทแบบนี้ก็มี
ได้เหมือนกันพี่เอลค่ะ
นะคะกระโปรงมีกางเกงมาเป็นงานรวมๆถามหางานอะไร
ค่ะ
ลูกค้าจ๋ามีมาหมดเลย แต่ว่าหมวดนี้เป็นคุณภาพเกรดเอ
ใช่แล้ว
นะคะลูกค้าจ๋าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดนะคะ อาจเจอบ้างนะคะ ลูกค้าจ๋า5ถึง 15%ค่ะลูกค้าจ๋าตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเทให้ดีกว่าค่ะพี่เอลค่ะ
แต่ว่าคุ้มนะ
โอ้โหได้หมดนี่เลย
โอ้เป็นจำค่ะ
ไม่ใช่น้อยๆเด้อลูกค้าค่ะ
อุ้ยทำไมได้เยอะจั ง
ได้เยอะอยู่นะ
ได้จำนวนชิ้นประมาณการ 100 ถึง 120 ชิ้นอุ้ยจำสวยมาก
ค่ะ
แล้วมาเป็นชั้นๆเลยอะ
มาเป็นพับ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 เลย
มาเป็นตับๆเลยลูกค้าจ๋าเอาไปล้องก่อนเอาไป
ใช่แล ว
test ก่อนหรือว่าจะซื้อไปใส่เองก็ว่าคุ้ม
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้เป็นรวมไซส์อุ้ยได้อีกแล้วค่ะ
อุ้ยน่ารักพี่เอ๋
หน้าสั้นหลังยาวอุ้ยได้เลยค่ะ
ค่ะ น่ารัก
เรื่องไซส์ก็บ้านเรา เรื่องแฟชั่นบ้านเขานำเทรนด์กว่าบ้านเราแน่นอน
ใช่แล้ว
ยิ่งเป็นแฟชั่นรหัสนี้อุ้ยน่ารักแท้
เนาะ
เป็นปาดไหล่ค่ะ
เอาขึ้นหนารักแค่แต่
เป็นโชว์ไหล่ต้นทุนต่อชิ้นประมาณ 30 บาท ลูกค้าจ๋าตัวละ 100 150 180แล้วแต่หมวดแล้วแต่ประเภท
ได้เลยได้อีกค่ะได้ค่ะ ใช่เดี๋ยวค่ะ
อันไหนที่สวยๆก็สามารถคัดแยกทำราคาได้นะคะ
ทำราคาได้ค่อนข้างหลากหลายเลยนะคะแต่ว่าแนะนำลูกค้าศึกษาตลาดก่อนตลาดที่จะนำไปขายนะคะลูกค้าค่ะบางตลาดอาจจะได้ เยอะนะคะบางตลาดอาจจะได้น้อยนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเอาง่ายๆแล้วแต่พื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วแต่พื้นที่แล้วแต่ตลาดที่หนึ่งอ้าววิกตอเรียค่ะ
Victoria's Secret เหรอคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นของวิกตอเรียนะคะลูกค้าจ๋าเป็น
ตอนนี้ของเอิ
สายเดี่ยวอะเป็นออกกำลังกาย
ร์ธ ค่ะ
แนวออกกำลังกายแนวเซ็กซี่นะคะประมาณนี้นะคะ
แนวออกกำลังกายสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ ก็เป็นแนวน่ารักน่ารักสไตล์แบบนี้ก็มี
อ๋อนี่ซาร่านะคะแบรนด์ก็เข้ามา
ใช่ เป็นเนื้อผ้าฝ้าย
ใช่แล
เนื้อ้ผ้าฝ้ายสไตล์แบบนี้ก็มี
ว ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าดูว่าจะเป็นโทนแบบว่าเป็นเนื้อผ้าซิลที่เบาบางบางเบานะลูกค้าจ๋าสไตล์แบบนี้ก็มีอุ้ยน่ารักค่ะ
อุ้ยพี่เอล
อุ้ยน่ารัก
น่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักเลยสไตล์แบบเสื้อโครงเสื้อ crop นะคะลูกค้าจ๋าดูว่าจะออกแนวกีฬาเลยได้ไหม
ค่ะได้เหมือนกัน
ออกแนวกีฬาแบบนี้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าตัวนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นหมวดรวมๆนะคะลูกค้าจะเอาไปลองเอาไป
ใช่แล้ว
test อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่หรือว่าอยากเอาไปลองขายก่อน ว่าตลาดนั้นจะขายแฟชั่นสไตล์แบบนี้ได้หรือเปล่า
ใช่แล
นะคะแนะนำเป็น้ลองถุงนี้ได้เลยนะเพราะว่าราคาของเขาค่ะ
ว
3,500 บาทเท่านั้นถือว่าเป็นคนที่งบน้อยมากนะ
อุ๊ย ราคาน่ารักมากเลยอ่ะ
งบน้อยมากนะ
เนาะ
เอาไป sample ก่อนนะคะลูกค้าจ๋าเอาไปลองก่อนได้นะคะ
ค่ะไปลองก่อน อุ้ยตัวนี้ Uniqlo เป็นกระโปรงหรือว่า
กางเกงทรงกระโปรงไหมคะ
กางเกงไหมคะพี่กางเกงทรงกระโปรงนะคะน่ารักมากเลยอ่ะ
หรือเป็นกระโปรงคะ เป็นทรงกระโปรงด้วย
ใช่เอาเป็นของ Uniqlo ด้วย Uniqlo นะคะลูกค้าจ๋า อุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
เป็นลูกไม้ลูกไม้สไตล์แบบนี้ก็มีติดมานะคะแต่ว่าแบรนด์ที่เราเจอส่วนมากก็จะเป็นของ
ค่ะ
Uniqlo นะคะลูกค้าจะเป็นเสื้อขาวบ้าง
ใช่แล้ว ค่ะ
ลูกค้าจ๋าสามารถแยกกลุ่มตลาดได้ด้วยนะถ้าเสื้อขาวสไตล์แบบนี้ค่ะขายดีรอบหน้ามาเป็นขาวล้วน
ใช่แล้ว
ถ้าเดรสสไตล์แบบนี้ขายดีของเราจะมีเป็นเดรสสั้นนะคะลูกค้าจ๋าเป็นเดรสนะคะเป็นเดรสรวมหรือว่าอันนี้จะเป็นผ้าขาวอันไหนขายดีรอบหน้ามาเจาะกลุ่มเฉพาะหมวดได้นะคะลูกค้าจ๋าลองเอาไปลองก่อนเอาไป
ค่ะ เป็นเดรล้วนอีกทีหนึ่ง ค่ะ
test ก่อนอันไหนขายดีก็มาซื้อเพิ่มเติมได้นะคะ
ใช่แล้วจ้าอุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยเลิศๆทั้งนั้นเลยลูกค้าค่ะเป็นอีกหมวดที่แนะนำเลยลูกค้าจ๋าเพราะว่าเป็นแบบรวมๆเลยจะได้ให้ลูกค้าได้เลือกได้หลากหลายด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ชอบอะไรก็อยู่ในนี้เลยเอาง่ายๆนะคะลูกค้าจะ
ใช่แล้วรวมๆมาเลยนะคะ
รวมๆมาอยู่ในนี้หมดเลยนะคะอ่ะเป็นเดรสเป็นกางเกงนะคะแต่ว่าเรื่องแบรนด์ฐานผลิตของเขาจะทั่วโลก
ค่ะ ใช
นะคะลูกค้าจะ American Eagle ค่ะลูกค้าจะ
่
American Eagle นะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานรวมๆเดรสเสื้อกระโปรงกันอุ้ยน่ารักค่ะ
กางเก งนะคะ มีหมดเลยอุ้ยพี่เอลวินเทจมาก
ได้เลย ได้เลย วินเทจ
สวยมาก
ไม่น่าเชื่อได้ถึง30 บาท อันไหนที่สวยนะคัดแยกทำราคาได้เลย
คุ้มมาก ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าได้ขายดีรอบหน้าก็มาเอาเดทล้วนนะคะลูกค้าจ๋ากระโปร้งขายดีก็มาเป็นกระโปรงล้วนนะคะแยกกลุ่มได้เลยยิ่งเป็นกางเกงสไตล์แบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเขาจะเรียกว่าเป็นกางเกง
ใช่แล ว
skinny เนาะ
ค่ะ
ถ้ากางเกงแบบนี้มารอบหน้าเอา skinny ถ้าเป็นตัวแบบนั้นเป็นผ้าฝ้าย
ค่ะเราได้ผ้าฝ้าย
รอบหน้ามาเอาเป็นผ้าฝ้ายนะคะ
นะคะ
แยกกลุ่มได้เลย
ได้เลยพี่เหรอ
ควบคุมยั่วๆใช่ค่ะ
เหมาะมากเลยหมวดนี้ คือขายใหม่ก็แนะนำลูกค้าที่ขายอยู่แล้วก็แนะนำนะคะ หรือหารายได้พิเศษก็แนะนำอีกหมวดนี้คือเลิศมาก โอเคมากลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ คุ้มจริงคือคุ้มแบบสุดคุ้มเลย
ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าหรือจะเป็นขาวๆสไตล์แบบนี้
ลัฟลอเรนค่ะ
นะคะก็มีนะคะลูกค้าจ๋าหรือจะอุ้ยน่ารัก
น่ารักมีแต่ตัวน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
น่ารักค่ะ เป็นสไตล์แบบนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป็นแขนคล้ายๆกับแขนทรงบัวนะลูกค้าจ๋าเป็น สไตล์แบบนี้ก็มีติดมานะคะ
ใช่เลยอุ้ยนี่อะไรเนี่ยกางเกงน่ารักแท้
กางเกงทรงบอลลูนไหมคะ
ใส่สบายสบายน่ารักน่ารัก
อุ้ยกางเกงทรงบอลลูน
อุ้ยน่ารักมากเลยพี่เอ๋วจับเซตกับตัวสีไหนนะ
ได้เลยใช่ไหมคะ
ไปแล้วอ่ะอยากจับเซตให้ดูอ่ะลูกค้าค่ะ
ไปแล้วไปเถอะค่ะกล้วยค่ะ
ไปเถอะแล้วค่อยดู
ไปแล้วก็ไปเถอะค่ะกล้วยค่ะ
อยากได้อ่ะอยากเห็นนะตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
อ่ะ แขนยาวแขนสั้น
ตัวนี้ได้ไหมอ่ะ
แขนกุดมาหมดเลย
แบบนี้ได้ไหมได้ไหมคะพี่เอ๋ว
เอาไป match ใช่ไหมคะเอาไป match ใส่กัน
ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม
เอาไปขายเอาไปคู่เอาไป
ได้แหละ
match ใส่กันได้เลยเพราะว่าของเขามีทั้งกางเกงแล้วก็กระโปรงนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ขายคู่กันได้นะคะ
ได้หมดเลยลูกค้าค่ะขายไม่เซ็ตก็ได้
ป้าดคุ้มมากอ่ะ คุ้ม มากอ่ะ
โอ้คุ้มจริง
อุ้ยน่ารักค่ะ
คุ้มคุ้มลูกค้า
เป็นเชิ้ตแขนยาวสไตล์แบบนี้ก็มีนะคะอ่ะอันนี้ก็ประมาณการนะลูกค้าจ๋าส่วนที่เหลือยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปลุ้นกันอีกรอบนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับหมวดนี้นะคะเป็นหมวดแฟชั่นรวมนะคะเป็นงานญี่ปุ่นล็อตไอทีนะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคนะคะราคานะลูกค้าจ๋าราคา
ค่ะ
3,500 บาทนะคะน้ำหนักนะคะ25 กิโลจำนวนชิ้นประมาณการนะคะลูกค้าจ๋า100 ถึง 120 ชิ้นตกต้นทุนต่อชิ้นนะคะลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะคะ30 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้หลากหลายช่องทางเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook เว็บไซต์ IG โทรเข้ามาสอบถาม จะเข้ามาที่บริษัทโดยตรงได้เลยค่ะวักเราเปิดทุกวัน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ อีกหนึ่งช่องทางฝากให้ติดตามคือช่องทาง YouTube นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ